สวัสดีครับ พบกับช่อง T89 Studio ช่องน้องใหม่ซึ่งยังไม่มีคนดู ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จะมาพูดถึง สิบ อันดับหนังทำเงินปี สองพันสิบเก้า อันดับที่ สิบ Star Wars The Rise of Skywalker โดย Star Wars ภาคนี้สามารถทำเงินไปทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ เก้า Hobbs and Shaw สามารถกวาดรายได้ไปทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับอันดับที่ แปด ตกเป็นของภาพยนตร์แฟนตาซีอย่างอลาดินนั่นเอง โดยทำเงินเป็นทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ เจ็ด ตกเป็นของยอดตัวร้ายของทางค่าย ดี ซี ภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์นั่นเอง สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งพันหกสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ หก ตกเป็นของภาพยนตร์การ์ตูนที่หลายๆคนเคยชื่นชอบในวัยเด็ก นั่นก็คือ Toy Story สี่ กวาดรายได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ ห้า ตกเป็นของหญิงแกร่งแห่งค่ายมาเวล กัปตันมาเวลนั่นเอง สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ สี่ Spider-Man Far From Home ซึ่งรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่สาม ตกเป็นของภาพยนตร์การ์ตูน Frozen ทู รายได้ทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่สอง The Lion King โดยสามารถกวาดรายได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ มาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ นอกจาก Avengers Endgame ตานอสของเรานี่เอง โดยสามารถกวาดเงินไปถึง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ทิ้งห่างอันดับสองเป็นพันล้านเหรียญเลยทีเดียว เอาละครับ ครบทั้ง สิบ อันดับแล้ว วันนี้ทางช่อง T89 Studio คงขอลาไปณที่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ